อย่างเรื่องราวนี้จุดเริ่มต้นมาจากการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพียงถ้วยเดียว
ค่ะ
โอ้
ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งตามไปตบคู่กรณีถึงอีกฝั่งถนนหนึ่ง
อ้าวทำไมบานปลายกันไปได้
อืม
มันมีเหตุเดี๋ยวเราให้ฟังแต่
ขนาดนั้น
อืม
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ทั้งตบทั้งจิกหัวทั้งกระชากหัวแบบนี้กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันค่ะเผยนาทีที่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบผู้เสียหายจากนั้นลงจากรถแล้วก็ลงไปหยุมหัวกระชากจนรถล้มเลยนะคะตบตีไม่ยั้งมือชาวบ้านที่เห็นแถวนั้นก็เลยรีบเข้าไปห้ามเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสุวินทวงศ์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราช่วงทุ่มหนึ่งของวันที่10มิถุนายนที่ผ่านมา คนเจ็บนี่เลือดออกเลยค่ะตรงแก้มด้านซ้ายเป็นแผลเย็บ3เข็มหน้าผากก็บวมปูดลูกสาวของผู้บาดเจ็บบอกกับทีมข่าวว่าแม่และผู้ก่อเหตุเป็นแม่ค้าขายของในโรงงานร้านอยู่ติดกันผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่แม่แย่งขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัดหน้า ลูกสาวอธิบายว่าช่วงเช้าแม่ขายผลไม้อย่างเดียวส่วนช่วงเย็นป้าของเธอก็จะไปขายของต่อจำพวกของกินเล่นลูกชิ้นทอดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋อง
ค่ะ
วันเกิดเหตุลูกค้ามาขอซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ้างว่าป่วยจะรีบกินแม่ไล่ให้ไปซื้อร้านข้างๆก็ไม่ไปคราวนี้ก็เลยขายให้ไปคราวนี้ผู้ก่อเหตุเหลือบมาเห็นก็เลยเป็นเรื่องค่ะเธอมองว่าการมาตบตีกันแบบนี้ก็รุนแรงเกินไปค่ะ
เขาลงรถมาคือเขาเอาแบบว่ากำปั้นอ่ะชกที่ ถ้าตามในคลิปน่าจะเป็นที่หัวค่ะที่หัวเลยชกแบบสองสามทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็เลยล้มลงไปพร้อมกับรถอะค่ะรถอะมันทับแม่อยู่ มันทำเกินไปที่มาม่ากระป๋องเดียวอะค่ะพี่แบบหนูไม่คิดว่ามันจะเจอขนาดนี้ในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประเด็นก็คือทั้งสองเนี่ยทั้งคู่กรณีและผู้ก่อเหตุร้านอยู่ติดกัน
ค่
ครับ
ผู้ก่อเหตุหลักๆขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะส่วนผู้บาดเจ็บขายหลายอย่าง
ะ
เออ
ลูกชิ้นบ้างอะไรบ้างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอลูกค้ามาซื้อจากร้านที่แบบ
ค่ะ
มาซื้อจากร้านของคนเจ็บอีกฝั่งนึงก็เลยไม่พอใจบอกว่ามาแย่งขายทำไมอะไรประมาณนี้นะคะหลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุก็ไม่มาขอโทษด้วยนะคะ ก็เลยมีการนำหลักฐานไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรายืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดล่าสุดผู้ก่อเหตุอายุ 27 ปี คนนี้ค่ะเปิดใจกับนักข่าวเลย ผู้ก่อเหตุที่บอกว่าขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นหลักเนี่ยนะคะเปิดใจกับนักข่าวอัดอั้นตันใจบอกว่าผู้เสียหายแอบเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาขายทั้งที่กฎของโรงงานระบุชัดแล้วว่าไม่ให้ขายของเหมือนกันนี่คือเหตุผลของเธอ
ค่ะ อ๋อ
ร้านเธอเนี่ยขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและน้ำดื่ม 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มส่วนผู้เสียหายไหนบอกว่าจะขายผลไม้ตลอด 24 ชั่วโมงไง หลังร้านเธอปิดผู้เสียหายนำสินค้าอื่นมาขายเธอก็ไม่เคยว่านะก่อนหน้านี้จนวันเกิดเหตุผู้เสียหายแอบขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับลูกค้าทั้งที่ ร้านของเธอก็เปิดอยู่แท้ๆ
อ๋อ
พอไปถามก็เลยเหมือนมีปากเสียงกันเล็กน้อยอะค่ะแต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ขี่รถกลับตามไปเคลียร์นะคะแต่คู่กรณีก็พูดจาไม่ดีอีกก็เลยลงมือทำร้ายหยุมหัวไปด้วยความโมโหค่ะ
อืม
เขาก็ยังบอกว่ายืนยันว่าลูกค้าต้องการที่จะซื้อร้านเขา เขาจะขายได้คือแบบว่ากลางคืนเขาจะขายเหมือนเราได้ แต่ถ้าเป็นกลางวันเขาจะขายแค่ผลไม้ค่ะ หนูได้ยินแบบนี้มาหลายครั้งมากเลยอะพี่ เพราะว่าหนูอะเตือนเขาแบบเนี้ยหลายครั้ง เขาก็พูดแบบนี้ทุกครั้ง หนูพูดดีๆบอกพี่ให้พี่เขาจอด เพราะพี่เขาจอดแล้วเขาบอกเขาพูดแบบกวนๆนะพี่แบบจอดก็จอดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูจอดหนูก็โมโหจากในร้านมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกะแค่จะมาคุยเฉยๆค่ะ แล้วก็เป็นตามในคลิปเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับผิดนะคะแล้วก็ฝากขอโทษคู่กรณีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
ครับ
ความโมโหนี่ทำคนพังมานักต่อนักนะบางทีถ้าเกิดว่ากระตุกสติได้เนี่ยอาจจะคิดได้ว่า
อืม
กำไรจากบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะมันเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
กับการที่ต้องสมมุติว่าเป็นคดีความเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องมาจ่ายค่าปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อา
มัน
คุ้มเลยนะคะ
หัวแล้วมันคุ้มกันไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็จริงๆก็คือ น่าจะมีทางโรงงานที่เขาดูแลเนาะเราไปแจ้งทางคนที่เขารับผิดชอบดีกว่าไหม
ค่ะ ให้เขาออกมาตักเตือนกันอะไรแบบ
อืม
เออนะครับ
นี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ